สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Sayrung อยู่บนถนนหมายเลข สามสิบสาม ค่ะกำลังจะกลับที่สมุทรปราการแล้วไปรับน้องกลับบ้านสงกรานต์ค่ะน้องอยู่โรงน้องอยู่แถวแถวโรงพยาบาลบางบ่อสมุทรปราการนะคะแล้วขากลับ Sayrung ก็ผ่านหน้าข้าวหอมรีสอร์ทค่ะโรงแรมข้าวหอมรีสอร์ทที่อำเภอปากพีจังหวัดนครนายกค่ะทำไมถึงต้องจอดรถรู้ไหมคะ Sayrung แบบเลี้ยวรถแบบจอดกระทันหันเลยนะแบบฮ่าเลี้ยวแบบเข้าจอดกระทันหันเลยค่ะดูนี่ค่ะคุณ นี่ข้าวหอมรีสอร์ทเขามีต้นคูณขาวค่ะคุณ เนี่ยข้าวหอมรีสอร์ทมีต้นคูณขาวค่ะ Amazing แล้วข้าวหอมรีสอร์ทมีต้นคูณขาว Sayrung จะขออนุญาตอาศัยพึ่งใบบุญข้าวหอมรีสอร์ทเก็บเมล็ดคูณขาวนะคะ Sayrung ขออนุญาตข้าวหอมรีสอร์ทในการเก็บเมล็ดคูณขาวนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมว่า ใต้ต้นคูณขาวมีเมล็ดคูณขาวให้หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะดูสิคะต้นคูณขาวเวลาเขาร่วงอยู่ที่พื้นนะคะเขาก็จะเป็นสีขาวเห็นไหมคะคุณนี่ค่ะแล้วปรากฏว่ามีค่ะ มีเมล็ดคูณขาวด้วยค่ะคูณขา Sayrung ขออนุญาตเก็บเมล็ดคูณขาวนะคะข้าวหอมรีสอร์ทขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ